มองเลยสามดอกอือโอ้สีสดใสเพิ่นอยู่ซุ่มว่างนี่ได้งามเนาะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อก็ไม่น่าอีกเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่สิบหกมีนาหกหกเนาะจ้าวันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดก่อเนาะค่ะเพิ่นยังเหลือพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเท่านี้แหล้วเนาะจ้าเนาะหาไปเติมกันเบิงลูกเพิ่นสิลงมามื้ออื่นนี่ไปเติมกันกับม่วนหนึ่งไหวเนาะว่าสิมันหรือบ่หมานเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องให้หมานในแม่พ่อได้ให้ลูกแกงในเนาะจ้าเนาะตามแม่นามาเลยจ้าอืมเขามากับพอเลยเด้อจ้ะคือเป็นดอกจังซี่เนาะ <laughs> หอยมีลูกพร้อมแม่กับลูกเพิ่นเฮ้ยมากับพอเลยเนาะจ้ะแม่เพิ่นลูกเพิ่นเหี่ยงกันลองซองอยู่นี่เอ้ยนี่พ่อบ้านกับบ่อยู่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธุระหลายคักลูกก็แห้งไก่สิมาเนาะนั่นมาแล้วแม่กับลูกแล้วเด้อจ้า <laughs> โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องพี่น้องสองดอกเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ที่แตกแต่เนาะแดดร้ายเนาะนี่ดอกหนึ่งมันแดดแห้งแตกมีแต่ดอกแตกๆทำงามอยู่หันแตกเนาะขาวเปื่อนๆอยู่เด้อหันแตกคือพ่อเป็นครูเถอะเนาะไม่น่าให้มาผู้เดียวพ่อเป็นครูเนาะมื้อนี้อืมอย่างเด้อบัดนี้ผู้ใดล่ะเตะหล่มแปงแงงอยู่ดิโอ้ยเตะจนแห้งเบิดอันยังแข็งอยู่เลยล่ะคือว่าอันเถาเขาพอส่วนนี้เขาบอกว่าแข็งอยู่เอาใส่กันไปนี่แล้วเนาะมันเถาเขาบอกอันนี้คักว่าผลทองเตะจนแห้งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เตะตอนใดเนาะจนแห้งเนาะ <laughs> นี่เอาเขาเลยมันแดดหลายเนาะอืมคือแนมเห็นแต่ไกลแต่พ่อแม่พี่น้องดอกนี่หลังแตกๆไปแข็งงามคักเนาะ ดอกบักใหญ่หนึ่งขาบักยาวหนึ่ง ที่เป็นแปลน คุณน่ะ โอ้ย แข็งแก่แด่ ข้างกันนี่คือว่าแม่นแล้วตุนตุนนี่ นี่แม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มึงเอาจ้า โอ้ยคิดว่าสิบ่มีแล้วเนาะ คุณน่ะ ดอกงามๆเลยหันแตกหันยังแข็งๆอยู่ เอ้ย งามอยู่เนาะแข็งอยู่หัน จนแตกมันแห้งหลายพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เพิ่นจะเกิดแห้ง เพิ่นอาจจะยังกินหัวปวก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 หน่อยๆ กินหอดขาบัด ดอกน้อยๆโอ้ยฝนกับบ่มาจักเทื่อจะเป็นเพิ่นจะเกิด เอ้ยเบิ่งดอกนี่ เห็นมาแตะไกลได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาแตก แห้งหลาย แตกอีกแล้ว โอ้ หน้าขาวเป็นแว่นเสย โอ้ ดินแห้งหลายดินแห้งหลายแตกเลยพ่อแม่พี่น้อง เอา เบิ่งเอา ดอกน้อยๆดอกน้อยๆก็ยังมี <laughs> แต่แต่กระดอกหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซุ่มมาแน่เพิ่นมีสีแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกน้อยๆสามดอกนี่เอ้ย อืม จอบเพิ่นหลายบ่ได้ใหญ่บ่ทันเนาะ อืม นี่นี่เพิ่นซุ่มแต่อันนี้ก็ได้อันนี้แน่เนาะ จอบเพิ่นหลายเพิ่นได้อัน ดินก็แห้งอยู่ ใหญ่บ่ทัน <laughs> บ่จอบจังได๋ลูกสิมาฮอดมื้อนี้เนาะ สามดอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลูกสิมาฮอดมื้อนี้ก็จอบไปซั่นละเนาะ คันบ่จอบก็ย้านเพิ่นบ่ได้กินสอง อีกสองสามมื้อแฮ่งสิบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องอยู่เนาะ หมอดลูกเพิ่นผาปลาลงมา ว่าสิเบิดแต่พ่อแม่พี่น้องบ่เบิดเด้อจ้ะ ตัวนี้อยู่ลุ่มหลายสีสดใสกว่าเก่าเนาะ แนมไปผีอีกสองดอกพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเอา สองดอกเบิ่งดอกนี่ก็ดอกบักใหญ่เลย นี่ดอกบักใหญ่บานใหญ่ๆหันเพิ่นอยู่ห่มอยู่ลุ่ม นี่ดอกนี่กำลังบูกีดินขึ้นมา หมุนกีดินขึ้นมา โอ้ยโอ้ย คือหักใหม่ตัวนี้ นี่ เบิ้งหมานอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ของใหม่เนาะ นั่น โอ้ ดอกนี่สีสดใสขึ้นแน่เพิ่นซุ่ม อยู่หากใหม่ก็มีอยู่อันนี้ก็มีเนาะเพิ่นจะเกิดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองเลยสามดอกเออ โอ้ สีสดใสเพิ่นอยู่ซุ่มวางนี่ได้งามเนาะ อ่าเพิ่นว่าสิหมานตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกก็บ่งามปานใดดอก เฮ็ดจังไดมันแดด ฝนบ่มาจักเทื่อ ไปใส่กับม่วนหนึ่งไว้อยู่เฮือนเนาะเพิ่นมาหอดมื้อแลงมื้ออื่นก็แกงให้กิน เอาเบิ่งมาอยากคักแท้บาดนี้ มาอยากเฮ็ดยามบ่มีคักแท้เนาะมาจ่อไปซั่นละเพิ่นใหญ่บ่ทันดอก คันคือดอกใหญ่นี่ก็ได้เครื่องตาเกือบเต็มตาพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เกือบพอสาวอยู่ได้สิบกว่าดอกอยู่เนาะหมานอยู่จ้า อืมมาแต่หาเฮ็ดแล้วก็เขา กอหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้ไว้ไว้เพิ่นแกงแต่มันก็มีแต่เตามันเถอะเด้ยบาดนี้ สิได้แกงบ่เนาะบาดนี้เนาะ มีแต่เตาหันบ่ทันยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ายามฝ่ายามฝนคงสิบ่อืดนี่ฝนบ่ทันตกพอเทื่ออยู่ เฮ็ดจังไดเนาะ สิได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ เขาเบิ่งแถวในๆกลางๆกอพุ่นแล้วบาดนี้ ว่าสิหาอันนี้โอ้โอ้โอ้คือคือแถวบัดนี้ สอกทางไหนก็เห็นแล้วเด้อนอหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยผุนอยู่กลางผุนอีกนอหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สองนอเด้อเด้อบัดนี้เอานออยู่กลางเฮ็ดจังใดนะแนมเข้าไปคือหมิ่มดำปื้อปื้ออยู่บัดนี้ เฮ็ดวิธีใดเนาะจึงสิได้เนาะเติมกันพ่อไว้ให้เพิ่นแกงเนาะ ก่อนสิเอาอันหน่อไม้
แตกเลย
ร้านว่าอันเมี่ยมนั่นสิยากยังเหม็นหันสาดน้ำใส่เพิ่นนี้แหละก็เอาหลายตัวเพิ่นว่า
ออกเต็มเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวเฮ็ดอ้าว
เอา
โอ้ ไผสิโหดแล้วว่าเขาสิร่นเอาคือผึ่งเนาะ เขาเคยเฮ็ดมาแล้วเขาว่าขุนแม่นบินพึ่งพางพึ่งพางออกมาเลย โอ้สาดใส่สังสรรค์หมดลูกมันก่อกันละบ่อีพอ
อืมก็กัน
เออก่อกันเอาไรละบ่ดี โอ้เอาอีกบ่อ้าวอ้าวสาดอีกอ้าวสาดสาดเบิ่ง
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยแมนควบนิดหน่อยดีพ่อแม่พี่น้องได้มีหมอกมาแล้วเนาะจ้ะสิได้เอาหน่อไม้ได้บาทนี่คุณนะ โอ้ยเจมโมโหน้ำเขาเข้ารถพากันเฮ็ด แม่นอีเลยบัดนี้มามาลูกมาเอามามาแม่เจ๋วหน่อไม้ โอ้ยน้ำหวาน น้ำหวานเต็มเลยหัวหัวหนามเพิ่น อ้าวร้านเราอันเพิ่งออกมาโอ้หมิ่มออกมาแล้วสิเอาหน่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เอาหมิ่มนี้แล้วเอาหน่อไม้ได้แล้วเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องโอ้ย นั่น นั่น ได้แล้วนึงอันหนึ่งอยู่ไหนพุ่นเนาะ นอหนึ่งก็อยู่ไหนพุ่นเด้อจ่าโจ๊กบ่ถึงเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ อือ เสียมกับพ่อเสียม คันยามฝนแห้งๆหน่อไม้ ปลาหน่อไม้ปลูกแนวอื่นเกิดกับบ่อึดดอก นี่เฮาหาหน่อไม้รอดกอเนาะ เอ้ยเฮ็ดจังไดสิได้เนาะถึงมันอ้าวอ้าว เสียมซับแบบ ดึงเอาตัวได้แท้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย นั่น ได้แล้วบัดนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่นั่นน่ะเออ มาเอาเสียมซับแล้วกันทนตัวเนาะ เสียมซับแล้วก็ดึงเอา ได้สองหน่อเลยเด้อจ้ะบักหน้ายาวเนาะ สิพ่อหรือว่าพ่อคันว่าพ่อสิไปหาเอาใส่เนาะอีกเนาะ ได้หน่อไม้แล้วไปหายานางแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ยานางกับโบจิกอืดดอกพ่อแม่พี่น้องพุ่นพ่อได้ใส่เนาะ หลายอยู่เด้อจะเป็นผู้เป็นพวงให้พี่เนาะ เก็บบ่ได้ยากดอกพ่อแม่พี่น้องยานาง อ่าหน่อไม้ก็ได้สองหน่อเนาะจ้ะยานางพร้อม เป็นไดบัดนี้ แนวกินแนวอยาก ยานางก็งามงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง รุ่นหน่อไม้แล้วมารุ่นเฮ็ดเฮาต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมที่เฮาสามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ดดอก สิบสองดอก สิบสามดอก สิบสี่ดอก สิบห้าดอกสิบหกดอก สิบเจ็ดดอกสิบแปดดอก สิบเก้าดอกเนาะจ้ะเฮ็ดก็ได้สิบเก้าดอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม แตกแน่ ดอกน้อยให้หลายคันดอกใหญ่หลาย ก็สิได้แกงบักใหญ่พุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหันดอกน้อยหลายเนาะนึกว่าสิบ่เกิด ไปเบิ่งน่ะเกิดไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำสิแกงแล้วเบิ้งบาดนี้แกงลงไป วันหนึ่งไว้ก็มีเห็ดก็ได้เนาะหน่อไม้ก็ได้สองหน่อ พร้อมจะนางพร้อมไปหมุนเอามาไว้ถาเพื่อนนอกจากพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแม่นาได้เลยจ้า สิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะจ้ะเนาะว่ามื้ออื่นหรือมื้อหน้ามื้อไหนสิพาพี่พาน้องไปหาหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สิส่งมาให้เด้อจ้ะเด้อ แม่นาบ่มีหยังหลายก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาได้จ้า คลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า